วันนี้จัด BM มาให้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้เป็น E46 นะ เครื่อง 318i นะครับ มากับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ นี่ ไฟหรี่โดนัทนี่เปิดโชว์ไปเลย มากับลิ้นคาร์บอนนะครับ รถเป็นสีแดงเดิมนะ ซอกสีแดงเดิมหมดเลยนะครับ ข้างนอกก็ปรับโทนเป็นแดงอมชมพูนะครับ มากับล้อ BBS LM ขอบ 18 ยางเบิกใหม่เลยนะ ยางเพิ่งเบิกนะครับ ปี 2024 เลยนะ นี่กระจกข้างทรง AC นะครับ เส้นสายสวยงามบอดี้สวยนะครับ นี่ ล้อเลยเราจัดปัดเงาให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ ไฟท้ายก็เป็น LED แล้วนะ นี่ ท่อเดิมเงียบๆเลยนะครับ นี่ พร้อมใช้งานเลยนะขับหล่อๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในนะ คันนี้เป็นปี 2005 นะครับ คันนี้เป็นปี 2005 ภายในมากับภายในดำนะครับ นี่ภายในดำพวงเป็นมัลติฟังก์ชันนะ มีครูซคอนโทรลปรับเสียงปรับวิทยุที่พวงมาลัยนะครับ กระจกออโต้ทั้ง 4 บาน ม่านไฟฟ้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้า นี่ ภายในเบาะสวยเลยนะครับ นี่สภาพดีเลยนะ เบาะหนังดำแผงแอร์แบ็กนะครับ นี่ โหมดไฟหน้าออโต้อะไรใช้ได้นะครับนี่เครื่องเกียร์ดีไฟไม่โชว์ แอร์เย็นนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเป็นซีรีส์318 นะ เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ เป็น 4 สูบนะ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นสีแดงเดิมอย่างนี้นะครับนี่หัวโช้คซอกเดิมหมดเลยนะ บอดี้สวยเลยนะครับ รถ service มาพร้อมใช้เลยนะครับนี่ ใครหา BM นะครับ E46 นะ คันนี้เป็นปี 2005 นะครับ เอาไป 205,000 บาทเท่านั้นนะ ส่งฟรี 200 กิโลนะครับ นี่ภาษีผมต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ รถพร้อมใช้นะครับ แอร์เย็น เพลงเพราะ นี่ไม่มีไฟโชว์นะครับ นี่ใครหาอยู่นะสำหรับ E46 นะครับ นี่เข้ามาดูคันนี้ก่อนนะครับ ติดต่อบังนิสเรสคาร์ออโต้ช็อปนะครับ 096-671-7515 รับเทิร์นรถทุกรุ่นนะครับใครหา BM อยู่ตอนนี้เรามี 2 คันนะ มีสีดำกับสีแดงนะครับ สวัสดีครับ